สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ เนื่องจากลี่เคยยังไม่ได้เลือกตัวใหม่ การประลองระหว่างตัวใหม่จึงถูกเลื่อนออกไปจนต้นไม้ดาราประสบกับการคุกคามของเหล่าแมลงอีกครั้งหนึ่ง แต่มันเพิ่งจะผ่านไปไม่นานหลังจากที่ด้วงดาราครั้งก่อนถูกเก็บกวาด ดังนั้นฮันเซนจึงรู้ว่าฝูงแมลงที่มาในครั้งนี้ไม่ได้มากนัก ฮันเซนปล่อยให้ยักษ์หินและซีโนเจนิกระดับราชันตัวอื่นอยู่ใกล้ต้นไม้ดารา เมื่อเขารับประกันความปลอดภัยของต้นไม้ดาราได้แล้ว เขาก็กลับมาที่ทะเลสาบอันเดอร์เวิลด์เพื่อฝึกและตกปลาต่อ ทำไมเราถึงตกได้อย่างอื่น หลังจากผ่านไปหนึ่งเดือนฮันเซนก็ดึงสายตกปลาขึ้นมาและสังเกตเห็นว่าสิ่งที่เขาตกขึ้นมาได้นั้นคือโล่แทนที่จะเป็นแผ่นกระดาษเหมือนกับทุกที โล่นั้นทั้งเก่าและทรุดโทรมมันเต็มไปด้วยสนิม ฮันเซนจับมันด้วยมือของเขา และเพียงแค่เขาออกแรงนิดเดียวก็เพียงพอที่จะบดขยี้โล่เก่าๆนั่น นี่มันอะไรกัน ทำไมเราถึงตกได้ของห่วยๆแบบนี้ ฮันเซนรู้สึกผิดหวัง แต่หลังจากนั้นเขาก็คิดกับตนเอง ถ้าเราตกไม่ได้กระดาษสีเหลืองพวกนั้น นั่นหมายความว่าเราตกพวกมันขึ้นมาจนครบแล้วอย่างนั้นเหรอ เนื่องจากเอ็กควิซิตไม่ได้อยู่ที่นี่ ฮันเซนจึงนำเอาแผ่นกระดาษสีเหลืองทั้งหมดออกมาและเริ่มเรียงลำดับตามหมายเลขหน้าของพวกมัน ตอนนี้มันเป็นหนังสือที่สมบูรณ์แบบแล้วจริงๆ สามร้อยหกสิบห้า หน้า มันเป็นจำนวนที่มีนัยสำคัญ เริ่มจากหน้าแรกสุดฮันเซนอ่านเนื้อหาของหนังสืออีกครั้ง โดยปกติแล้วเมื่อเอ็กควิซิตอยู่ที่นี่ ฮันเซนก็จะไม่กล้าคิดหรือฝึกอะไรนอกเหนือไปจากวิชา God's Wonder หรือ Very Real Body การมีเพียงแค่สองวิชาให้ฝึกเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเบื่อ แต่ตอนนี้เมื่อเขามองไปที่คัมภีร์นภาอัมพันธ์ ความรู้สึกสนใจและความมีชีวิตชีวาก็กลับมาสู่ฮันเซนอีกครั้ง หนังสือเล่มนี้ทำให้เขารู้สึกหลงใหล ถึงแม้คัมภีร์นภาอัมพันธ์จะมีเพียงแค่รูปภาพ แต่หลังจากที่ฮันเซนสังเกตมันอย่างละเอียด เขาก็เริ่มจะรู้สึกหนาวขึ้นมา สถานการณ์ทั้งหมดเป็นอะไรที่ประหลาด กระดาษแผ่นหนึ่งที่ตกขึ้นมาจากทะเลสาบอันเดอร์เวิลด์จะมีภาพร่างกายของมนุษย์อยู่ได้ยังไงกัน ฮันเซนคำนึงถึงความเป็นไปได้ที่ภาพเหล่านั้นไม่ได้เป็นภาพของมนุษย์ แต่เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีรูปลักษณ์ที่คล้ายคลึงกับมนุษย์เท่านั้น แต่หลังจากที่ตรวจดูเส้นสีแดงและฟ้าในรูปภาพอย่างถี่ถ้วนแล้ว ฮันเซนก็เริ่มจะขนลุกขึ้นมา เส้นสีแดงและฟ้าในรูปภาพนั้นเหมือนกับวิชาโลหิตชีพจร ไม่สิ มันไม่ได้คล้ายคลึงกับวิชาโลหิตชีพจร แต่มันตรงกันข้ามกัน มันเป็นวิชาโลหิตชีพจรที่กลับตาลปัตร ฮันเซนไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคนคนหนึ่งฝึกวิชาโลหิตชีพจรที่กลับตาลปัตร แต่นั่นดูเหมือนจะเป็นคัมภีร์นภาอัมพันธ์นี้ นี่มีใครบางคนพยายามจะใช้คัมภีร์นภาอัมพันธ์เพื่อหลอกเราอย่างนั้นเหรอ ฮันเซนขมวดคิ้ว เขาไม่รู้ว่าควรจะคิดยังไงกับสถานการณ์นี้ เขาตกวิชาจีโน่ของมนุษย์ขึ้นมาจากทะเลสาบอันเดอร์เวิลด์ และมันยังเป็นวิชาโลหิตชีพจรเวอร์ชันกลับตาลปัตรอีก เรื่องทั้งหมดนี้เป็นอะไรที่แปลกมากๆ แต่มันไม่สมเหตุสมผล ถ้าเรื่องทั้งหมดนี้จะถูกจัดฉากขึ้นโดยใครบางคน ทะเลสาบอันเดอร์เวิลด์นั้นเชื่อมต่อกับโลกปฏิสสาร ดังนั้นไม่มีใครสามารถลงไปที่นั่นได้ และถึงจะมีใครคนหนึ่งลงไปในทะเลสาบได้จริงๆ เขาก็ไม่ควรจะรู้ว่าฮันเซนนั้นฝึกวิชาโลหิตชีพจร ฮันเซนมองไปที่คัมภีร์นภาอัมพันธ์ด้วยสีหน้าที่ซับซ้อน เขาไม่กล้าจะฝึกมัน เขาไม่กล้าแม้แต่จะคิดเกี่ยวกับมัน จริงๆแล้วเขาไม่จำเป็นต้องฝึกมัน ถ้าเขาหวังที่จะใช้มัน เขาก็แค่ต้องใช้วิชาโลหิตชีพจรอย่างกับตาลปัตร แต่ฮันเซนไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาพยายามทำแบบนั้น ในคัมภีร์นภาอัมพันธ์เองก็ไม่ได้บอกถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นเช่นกัน เขาไม่สามารถคาดเดาถึงผลที่จะตามมาหลังจากที่ใช้วิชาจีโน่ในวิธีการแบบนั้นได้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฮันเซนอยากจะไปถามใครสักคนในพายุหาโลหิต แต่เขากำลังอยู่ใน Outer Sky ตอนนี้เขาถูกตัดขาดจากโลกภายนอก แม้แต่การโทรไปหาสมาชิกของพายุหาโลหิตก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ฮันเซนเอาคัมภีร์นภาอัมพันธ์ไปเก็บ เขาไม่กล้าจะมองดูมันอีกต่อไป ถ้าเขาเกิดสนใจมันขึ้นมาในอนาคตเขาก็สามารถใช้วิชาโลหิตชีพจรกลับหลังได้ทุกเมื่อ แต่ไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาทำแบบนั้น มันคงจะเป็นอะไรที่ดีมากๆถ้ากุนซือไว้อยู่ที่นี่ด้วย ด้วยความรู้ของเขาเขาคงจะช่วยเราวิเคราะห์คัมภีร์นภาอัมพันธ์ได้ ฮันเซนอยากจะใช้เวลาศึกษามากกว่านี้ ตอนนี้เขารู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ศึกษาความรู้ของสำนักเสวียนอย่างจริงจัง ไม่อย่างนั้นเขาก็อาจจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในขณะที่เขากำลังคิดเกี่ยวกับสิ่งที่จะทำต่อไป สัญลักษณ์สามเหลี่ยมของรูปปั้นหยกก็เรืองแสงขึ้นมาอีกครั้ง ฮันเซนรีบสงบจิตใจและบังคับตนเองให้คิดเกี่ยวกับวิชา Very Real Body ไม่นานหลังจากนั้นเอควิซิตก็ teleport มาที่ทะเลสาบ Underworld แต่ทว่าครั้งนี้เธอไม่ได้มาตามลำพัง เธอพาลี่เคอเอ๋อมาด้วย ฮันเซนไม่ได้เห็นลี่เคอเอ๋อตั้งแต่ที่พวกเขาแยกกันใน Core Area ตอนนี้เธอดูเศร้าๆ เอควิซิตแนะนำตัวลี่เคอเอ๋อให้ฮันเซนรู้จัก ลี่เคอเอ๋อจดจำฮันเซนได้ แต่เธอไม่ได้รู้ว่าเขาคือคนเดียวกันกับดอลล่า ฮันเซน ข้ามีบางสิ่งอยากให้เจ้าช่วย หลังจากที่เอ็กควิซิตแนะนำตัว เธอก็พูดเข้าเรื่องโดยไม่เสียเวลา ข้าจะทำอะไรเพื่อช่วยเหลือเจ้าได้ ฮันเซนถามด้วยความประหลาดใจ เขาเป็นคนนอกใน Outer Sky ดังนั้นเขาไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก ซึ่งเรื่องนี้ต้องเป็นอะไรที่พิเศษถึงทำให้เอ็กควิซิตเลือกจะมาขอความช่วยเหลือจากเขา มันมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น ทำให้นางยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ นางจำเป็นต้องเลือกใครสักคน เอ็กควิซิตพูด ลี่เคอเอ๋อส่ายหัวขณะที่ยังคงดูเศร้าสร้อยนางพูดขึ้นมา พี่สาม ไม่จำเป็นต้องพูดอ้อมค้อมให้มากความ ตัวใหม่ที่ข้าเลือกปฏิเสธข้า และเขาไม่อยากจะเห็นหน้าข้าอีก ด้วยเหตุนั้นข้าจึงต้องเลือกตัวใหม่คนใหม่ ฮันเซนพยายามหลีกเลี่ยงการคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้น เขากลัวว่าเอ็กควิซิตจะสัมผัสได้ถึงความจริงของเขาและรู้ความจริงขึ้นมา ฮันเซนรู้ว่าลี่เคอเอ๋อกำลังพูดถึงดอลล่า แต่เธอกล่าวหาเขาอย่างผิดๆ ที่เขาไม่เข้าไปใน Core Area นั้นไม่ได้เพราะเขากำลังหลีกเลี่ยงเธอ ความจริงแล้วเขาไม่ได้พยายามจะซ่อนตัวจากลี่เคอเอ๋อเลยสักนิด เขาเพียงแค่ติดอยู่ภายใน Outer Sky ทำให้เขาเข้าไปใน Core Area ไม่ได้ เจ้าอยากให้ข้าช่วยอะไร ฮันเซนถาม เขาไม่รู้ว่าเอ็กควิซิตต้องการอะไร เขาตกลงจะเป็นตัวใหม่ของเอ็กควิซิตเรียบร้อยแล้ว ดังนั้น เขาไม่รู้ว่าจะสามารถทำอะไรเพื่อช่วยลี่เคอเอ๋อได้ เวลาเกือบหมดแล้ว แต่น้องสาวของข้ายังหาตัวใหม่ดีๆไม่ได้ ด้วยเหตุนั้นข้าจึงมาขอให้เจ้าช่วย ถ้าเจ้าโน้มน้าวให้ไพเดียวดายยอมเป็นตัวใหม่ของนางได้ พวกเราจะซาบซึ้งอย่างมาก เอ็กควิซิตพูด ข้าทำเรื่องแบบนั้นไม่ได้จริงๆ ถ้าไผ่เดียวดายยินดีจะมาเขาก็คงไม่ยอมถูกขังแบบนั้น มันไม่มีอะไรเปลี่ยนใจของเขาได้ ฮันเซนพูด เจ้าจะบอกว่าถึงแม้เจ้าจะขอร้องเขาก็จะไม่ฟังเจ้าอย่างนั้นหรอ ข้าก็คิดว่าเขายินดีจะไปแทนเจ้าซะอีก เอ็กควิซิตพูดขณะที่จ้องไปที่ฮันเซน ต้องขอโทษพวกเจ้าด้วย แต่ข้าคงจะช่วยพวกเจ้าในเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆ ฮันเซนส่ายหัว เขารู้ว่าสถานการณ์นั้นมันน่าอึดอัดขนาดไหน ถึงแม้เขาจะมีรูปปั้นหยกของผู้นำปราสาทนภาอยู่ แต่เขาก็ยังต้องระมัดระวังอยู่ตลอดเวลา มันเป็นอะไรที่ยากยิ่งกว่าการให้โจรไปอยู่ในสถานีตำรวจ ถ้าเขาไม่ระวังตัวให้ดี เอ็กควิซิตก็จะมองเข้าไปในจิตใจของเขา เขาไม่ต้องการให้ไผ่เดียวดายมาประสบชะตากรรมแบบเดียวกับเขา ถ้าเจ้าโน้มน้าวไผ่เดียวดายไม่ได้ แบบนั้นมันยังมีอีกหนทางหนึ่งที่เจ้าจะช่วยพวกเราได้ เอ็กควิซิตหัวเราะคิกคักให้กับฮันเซน มันคืออะไร ฮันเซนถาม เขาเริ่มจะรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีขึ้นมา มันเป็นอย่างที่เจ้าคิด ข้าอยากให้เจ้าช่วยเป็นตัวใหม่ของน้องสาวข้าด้วยอีกคน เอ็กควิซิตพูด ความกังวลของฮันเซนกลายเป็นความจริงขึ้นมา นั่นไม่แปลกไปหน่อยเหรอ ฮันเซนมองไปที่เอ็กควิซิตด้วยความแปลกใจ มีอะไรแปลก ไหนๆเจ้าก็ถูกจับตามองโดยคนคนหนึ่งแล้ว การถูกจับตามองเพิ่มอีกคนจะเป็นอะไรไป เจ้าแค่จำเป็นต้องแบ่งปันประสบการณ์ของเจ้าให้กับคนอื่นเพิ่มอีกคน มันไม่ได้เป็นผลเสียอะไรกับเจ้าแม้แต่น้อย และเจ้ายังได้รับผลประโยชน์มากขึ้นอีก เจ้าจะได้รับทรัพยากรจากทั้งข้าและน้องสาวของข้า นั่นไม่ใช่เรื่องดีหรอกเหรอ เอ็กควิซิตพูดกับฮันเซนด้วยรอยยิ้ม ที่เจ้าพูดมันก็ถูก แต่ข้าคิดว่ามันอาจจะมีปัญหาบางอย่างกับแผนการนี้ ฮันเซนพูดเบาๆ มันจะมีปัญหาอะไรได้ เจ้าไม่ดีใจหรือยังไงที่จะได้รับทรัพยากรเพิ่มเป็นสองเท่าน่ะ เอ็กควิซิตคิดเกี่ยวกับมันอีกสักครู่ หลังจากนั้นเธอก็พูดต่อไปว่า ถ้าเจ้ากลายเป็นตัวใหม่ของลี่เคอเอ๋อ เจ้าจะได้รับผลไม้ดาราเพิ่มอีก แต่ผู้อาวุโสไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ข้าคิดว่าจะหยุดการมอบผลไม้ ฮันเซนพูด ข้าแค่ยกตัวอย่าง มันยังมีทรัพยากรอีกมากที่เหมือนกับต้นไม้ดารา และเจ้าก็จะได้รับพวกมันเพิ่มเป็นสองเท่า เอ็กควิซิตพูด หลังจากนั้นเธอก็วางมือบนไหล่ของฮันเซนและ teleport เขาไป พวกเขาไปปรากฏตัวตรงหน้าแท่นบูชาที่ฮันเซนทำพันธสัญญากับเอ็กควิซิต ฮันเซนทำพันธสัญญาอีกครั้งหนึ่งและกลายเป็นตัวใหม่ของลี่เคอเอ๋อด้วยอีกคน และเนื่องจากเอ็กควิซิตอยู่ที่นั่นด้วยฮันเซนต้องทำจิตใจให้ว่างเปล่าอยู่ตลอดเวลา เขารอจนกระทั่งอยู่ตามลำพังและออกจากระยะการเชื่อมต่อของเอ็กควิซิตและลี่เคอเอ๋อ ก่อนที่เขาจะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มเติม เขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้าย รูปปั้นหยกของผู้นำปราสาทนภาจะดูดซับเครื่องหมายของพันธสัญญาอันที่สองได้ไหมนะ ถ้ามันทำไม่ได้เราก็จะถูกเปิดโปง ฮันเซนรีบนำเอารูปปั้นหยกออกมาและกดมันลงไปบนตาประทับของลี่เคอเอ๋อ โชคดีที่ความกังวลของฮันเซนไม่เป็นจริง เครื่องหมายนั้นถูกดูดกลืนเข้าไปในรูปปั้นโดยสมบูรณ์ ในเมื่อรูปปั้นหยกยังคงดูดซับเครื่องหมายพันธสัญญาได้ สถานการณ์ของเราก็ยังเป็นไปได้ด้วยดี แต่มันไม่มีความแตกต่างอะไรมาก ไม่ว่าเราจะถูกจับตามองโดยหนึ่งคนหรือสองคน แล้วถ้ามันหมายความว่าเราจะได้รับทรัพยากรเป็นสองเท่า นั่นหมายความว่านี่ถือเป็นเรื่องดีอย่างนั้นสินะ แต่ฮันเซนยังไม่เชื่อว่านี่เป็นเรื่องดีจริงๆ เขารู้สึกว่ามันมีบางสิ่งที่อันตรายเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ แต่เขาไม่สามารถระบุได้ว่ามันคืออะไร เอ็กควิซิตพูดเกี่ยวกับรางวัลที่เราจะได้รับ แต่พวกมันคืออะไร หวังว่ามันจะเป็นยีนซีโนเจเนอิกระดับเทพเจ้า ฮันเซนคิดกับตนเอง ขณะเดียวกันลี่เคอเอ๋อและเอ็กควิซิตกำลังยืนอยู่ในห้องโถงแห่งหนึ่ง เพื่อเซ็นชื่อของฮันเซนสำหรับการประลองระหว่างตัวไหม นั่นคือรางวัลที่เอ็กควิซิตกำลังพูดถึง การประลองระหว่างตัวไหมจะมอบทรัพยากรจำนวนมากให้กับผู้ชนะ แต่ตัวไหมจะต้องต่อสู้เพื่อพวกมัน ยิ่งพวกเขาได้อันดับสูงมากเท่าไหร่ทรัพยากรที่พวกเขาจะได้รับก็มากขึ้นเท่านั้น ในรุ่นนี้มีเผ่าเวรี่ไฮอยู่ทั้งหมด สิบสาม คนและตัวไหมทั้งหมด สิบสอง คน ซึ่งถ้าใครไม่ติดอันดับหนึ่งในสิบ พวกเขาก็แทบจะไม่ได้รับรางวัลอะไร ติดในอันดับที่ ห้าถึงสิบ ก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันมากนัก รางวัลที่พวกเขาจะได้รับยังคงเล็กน้อย แต่รางวัลจะดีขึ้นอย่างมากสำหรับคนที่ติด ห้า อันดับแรก ตั้งแต่ระดับ ห้า ขึ้นไปทุกระดับจะได้รางวัลเป็นสองเท่าของอันดับก่อนหน้านี้ ซึ่งการที่รางวัลถูกแบ่งแบบนั้นก็เพื่อทำให้ตัวไหมทุกคนพยายามอย่างเต็มที่ในการประลอง มันเป็นอะไรที่สำคัญสำหรับคนหนุ่มสาวของเผ่าเวรี่ไฮที่จะได้รู้สึกถึงการต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตายของตัวไหม พวกเขาจำเป็นต้องสัมผัสว่าในการต่อสู้แบบนั้นจะต้องดึงเอาความรู้สึกแบบไหนออกมา แบบนั้นพวกเขาก็จะมีประสบการณ์ต่อสู้ที่ตัดสินความเป็นความตายโดยไม่ต้องนำตนเองไปตกอยู่ในอันตราย มีเพียงแค่เผ่าเวรี่ไฮเท่านั้นที่จะช่วยให้ลูกหลานของพวกเขาทำอะไรแบบนั้น ทุกคนในเผ่าเวรี่ไฮประหลาดใจเมื่อรู้ว่าเอ็กควิซิตและลี่เคอเอ๋อมีตัวไหมคนเดียวกัน มันเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่มันถือเป็นเหตุการณ์ที่หาได้ยาก คนของเผ่าเวรี่ไฮที่ฝึกเวรี่ไฮเซนไม่ได้แสดงความคิดเห็นอะไรกับเรื่องนี้ แต่คนของเวรี่ไฮอย่างลี่อี้จันนั้นต่างออกไป ลี่เคอเอ๋อและเอ็กควิซิตเลือกตัวไหมคนเดียวกัน ฮันเซนนั้นโชคดีจริงๆ เขาจะได้ประโยชน์จากพวกเราอีกแล้ว ลี่อี้จันพูดอย่างเย็นชา ลี่เซี่ยเชิงหัวเราะและพูด การเป็นตัวไหมของเวรี่ไฮสองคนไม่ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเขา ถึงเขาจะได้รับทรัพยากรเป็นสองเท่า แต่ความรับผิดชอบของเขาก็จะเพิ่มเป็นสองเท่าด้วยเช่นกัน หลังจากที่หยุดไปชั่วครู่ ลี่เซี่ยเชิงก็พูดต่อ แถมในตอนที่เขาทำให้คนมากมายต้องสูญเสียทรัพย์สินไปกับการเดิมพัน มันก็จะเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะได้รับทรัพยากรอยู่ดี เจ้าเก็บเงินเดิมพันมาแล้วหรือยัง ลี่อี้เจินถาม ข้าเก็บพวกมันทั้งหมดตั้งแต่ก่อนที่จะมีการประกาศห้ามใช้สมบัติในการประลองแล้ว ข้าจะไม่ปล่อยให้ใครถอนตัวในตอนนี้ ลี่เซี่ยเชิงพูดต่อ ฮันเซนแค่ต้องไม่ได้อันดับที่หนึ่งในการประลอง หลังจากนั้นพวกเราก็จะร่ำรวย ทรัพยากรที่พวกเราได้รับมากพอที่จะทำให้พวกเรากลายเป็นระดับเทพเจ้า มันจะช่วยให้พวกเราไปถึงขั้นลาวาเป็นอย่างน้อย และบางทีสมบัติที่นำมาเดิมพันอาจจะเป็นอะไรที่หายาก แต่ถ้าพวกเราแพ้พนัน มันก็ไม่มีทางที่พวกเราจะคืนได้ทั้งหมด พวกเราจะแพ้ได้ยังไง ลี่อี้เจินพูดพร้อมกับหัวเราะ ตัวไหมทุกคนเป็นระดับครึ่งเทพเป็นอย่างน้อย พวกเขาอยู่ระดับสูงกว่าฮันเซนกันทั้งนั้น แถมมันยังมีตัวไหมที่เป็นระดับเทพเจ้าตั้งแต่กำเนิดอยู่อีก แบบนั้นไม่ว่าหานเซินจะแข็งแกร่งสักแค่ไหน เขาก็ไม่ได้เกินอันดับสองอยู่ดี เจ้าพูดถูก ไม่ว่าระดับราชันขั้นที่เก้าคนหนึ่งจะแข็งแกร่งสักแค่ไหน พวกเขาก็เอาชนะระดับเทพเจ้าไม่ได้ แถมตัวใหม่ที่เป็นระดับเทพเจ้าตั้งแต่กำเนิดยังมีพรสวรรค์ที่สูงมากๆ เขาไม่ได้อ่อนแอไปกว่าเผ่า Very High เลย เขาเทียบได้กับสมาชิกของพวกเราที่อยู่ในระดับเดียวกัน การจะเอาชนะระดับราชันคนหนึ่งนั้นเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขา ลี่เซี่ยเชิงพูด เขามั่นใจว่าจะชนะการเดิมพันครั้งนี้ ในตอนที่แอคควิซิตและเรียกเอ๋ออธิบายเกี่ยวกับรางวัลที่สัญญา ฮันเซนก็ส่ายหัวและพูด นี่น่ะเหรอของดีที่พวกเจ้าพูดถึง ข้าจำเป็นต้องต่อสู้เพื่อที่จะได้มันมา และข้าก็เข้าร่วมในฐานะคนคนเดียว แบบนั้นข้าจะได้ผลประโยชน์เป็นสองเท่ายังไงกัน เจ้าจะได้รับการสนับสนุนจากพวกเราทั้งสองคน นั่นไม่ถือเป็นประโยชน์สองเท่าหรือยังไง เอ็กควิซิตพูด ฮันเซนและเรียกเอ๋อมองเอ็กควิซิตอย่างพูดอะไรไม่ออก ฮันเซนไม่รู้ว่าเอ็กควิซิตกำลังล้อเล่นอยู่หรือเปล่า แต่ลี่เคอเอ๋อดูจะประหลาดใจอย่างมากที่เห็นเอ็กควิซิตพูดอะไรแบบนั้น เธอไม่อยากจะเชื่อว่านี่เป็นเอ็กควิซิตคนเดียวกับที่เติบโตมาพร้อมกับเธอ ทำไมเจ้าถึงมองข้าแบบนั้น ถ้าเจ้ามีเวลาว่าง เจ้าควรอ่านหนังสือเกี่ยวกับคู่ต่อสู้และจำเอาไว้ว่า ยิ่งเจ้าได้อันดับสูงมากเท่าไหร่ เจ้าก็จะได้รับทรัพยากรมากเท่านั้น ถ้าเจ้าได้รับอันดับที่สอง เจ้าจะได้รับสมบัติระดับเทพเจ้าและยังทรัพยากรอื่นๆอีกมากมาย เอ็กควิซิตพูดอย่างสงบนิ่ง แล้วอันดับที่หนึ่งล่ะ ฮันเซนมองดูข้อมูลที่ได้รับขณะที่ถามขึ้นมา มันมีคนที่เป็นระดับเทพเจ้าตั้งแต่กำเนิดเข้าร่วมการประลองครั้งนี้ด้วย ซึ่งเขาคงจะได้รับอันดับที่หนึ่ง เจ้าแค่จำเป็นต้องพยายามอย่างเต็มที่ที่จะได้รับอันดับที่สอง เอ็กควิซิตพูดพร้อมกับยักไหล่ คนที่เป็นระดับเทพเจ้าตั้งแต่กำเนิดเข้าร่วม และข้ายังใช้สมบัติไม่ได้อีก ถ้าอย่างนั้นข้าก็คงจะได้แค่อันดับที่สองจริงๆ ฮันเซนพูดพร้อมกับพยักหน้า ถ้าเขาไม่สามารถใช้เสื้อคลุมวิญญาณราชานกยูงและธนูเทพงูหกคอได้ เขาก็ไม่คิดว่าจะสามารถเอาชนะยอดฝีมือระดับเทพเจ้าได้ ถึงแม้ระดับเทพเจ้าคนนั้นจะเป็นแค่ขั้น Primitive ก็ตาม จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ